สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณครูอ้นในรายวิชาศิลปะค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยครูอ้นขออธิบายเกี่ยวกับรายวิชาศิลปะก่อนนะคะ รายวิชาศิลปะจะแบ่งออกเป็นสามสาระค่ะ คือ หนึ่ง สาระทัศนศิลป์นะคะ สอง สาระดนตรี สาม สาระนาฏศิลป์ค่ะ โดยการจัดหลักสูตรนะคะ จะแบ่งออกเป็นปีการศึกษาค่ะ และในปีการศึกษาที่หนึ่ง เราจะเรียนวิชาศิลปะ หรือทัศนศิลป์นะคะ กับวิชาดนตรี เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนวิชา ศิลปะทัศนศิลป์กันค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับศิลปะกันก่อนค่ะ ศิลปะเป็นเรื่องราวของความงาม ซึ่งเราจะรับรู้ได้จากการมองเห็นและความรู้สึกนั่นเองค่ะ ศิลปะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ เช่น ความงามที่เกิดจากธรรมชาติ ความงามที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือความงามจากจินตนาการของศิลปินนั่นเองค่ะทัศนศิลป์คืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ ทัศนศิลป์ก็คือศิลปะที่เกิดจากการรับรู้การมองเห็นนะคะ เป็นศิลปะที่เกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์ด้วยฝีมือของมนุษย์เท่านั้นค่ะ เช่น ภาพวาด ภาพแกะสลัก ภาพพิมพ์ งานปั้น และงานก่อสร้างค่ะ การเรียนทัศนศิลป์ เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่น การทำป้ายนิเทศ การตกแต่งเครื่องใช้ เครื่องแต่งกาย หรือตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงามค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูอ้นมีคำถามจะถามเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของอะไรคะ ใช่ค่ะ ผีเสื้อนั่นเอง แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่าที่ปีกผีเสื้อจะมีลาย ลายอะไรคะ ลายจุดนั่นเองใช่ไหมคะ คุณครูอยากทราบว่านอกจากสัตว์ในภาพนี้แล้ว เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ หรือพอจะคิดได้ไหมคะว่ามีสัตว์ชนิดไหนที่มีลายจุดอีกค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องพื้นฐานของทัศนศิลป์กันค่ะ เรามาเริ่มที่จุดนะคะ จุดคือสิ่งที่เกิดจากการจดปลายอุปกรณ์การวาดค่ะ ลงบนพื้นระนาบเพื่อลากไปในทิศทางที่ต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพู่กัน แปรง หรือว่าดินสอก็ตามนะคะ ต่อไปเส้นค่ะ เส้นคือจุดที่ลากต่อๆกัน เราสามารถนำเส้นมาต่อกันให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปร่าง รูปร่างก็คือเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะสองมิติค่ะ คือกว้างและยาวนั่นเองค่ะ เรามารู้จักเส้นกันค่ะ เส้นคือการเริ่มจากจุดหนึ่ง แล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการนะคะ ลักษณะของเส้นค่ะ เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ และกว้างค่ะ เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัวค่ะ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือและไม่ชัดเจน เส้นขดให้ความรู้สึกเคลื่อนที่และหมุนเวียนค่ะ เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่งค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายคือเส้นไร้ทิศทางนะคะ ให้ความรู้สึกยุ่งเหยิงค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างกันค่ะ รูปร่างหรือเส้นรอบนอก เค้าโครงของรูปนั่นเองนะคะ มองเห็นเป็นสองมิติก็คือกว้างกับยาวค่ะ รูปต่างๆนั้นมีทั้งที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ภาพของแอปเปิลนะคะ จะไม่มีเงานะคะ ถ้าเป็นรูปร่างจะไม่มีเงานะคะ มองแล้วเป็นแค่สองมิติเท่านั้นนะคะ หรือผีเสื้อนักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันทำไมคะ ไม่มีลายนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูรูปรถเห็นไหมคะ ความเงาและรายรายละเอียดด้านในหายไปนะคะ ถ้าเราเห็นภาพแบบนี้เราเรียกว่ารูปร่างนะคะ เรามาดูรูปต่างๆที่เกิดขึ้นเองจากตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ หนึ่ง รูปเลขาคณิตค่ะ รูปเลขาคณิตคือรูปที่สามารถวัดพื้นที่หรือขนาดได้อย่างแน่นอน และเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปคือรูปธรรมชาติค่ะ รูปธรรมชาติคือรูปจากสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีขนาดเล็กหรือใหญ่แตกต่างกันไป เช่น ต้นไม้ คน สัตว์ ดอกไม้ต่างๆ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือรูปอิสระค่ะ รูปอิสระคือรูปที่มีขนาดและรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะคะ อาจกว้างมากหรือยาวมาก สั้นก็เป็นได้ค่ะ หรือจะคดเคี้ยวไร้ทิศทาง เช่น รูปร่างของก้อนเมฆ เกลียวคลื่น เปลวไฟนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราเรียนกันมาพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังคลิปวิดีโอใหม่ได้ค่ะ หรืออ่านได้จากหนังสือศิลปะค่ะ เมื่อทบทวนแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบพร้อมๆกันค่ะ โดยการขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ เมื่อนักเรียนตอบคำถามนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นเพื่อเป็นการประเมินและให้คะแนนจากคำตอบท้ายบทด้วยนะคะ ข้อหนึ่ง เส้นในข้อใดเหมาะสำหรับวาดภาพทะเล กอไก่ เส้นประ ขอไข่ เส้นตรงแนวนอน คอควาย เส้นลูกคลื่น ข้อสอง ภาพนี้ประกอบด้วยเส้นใด กอไก่ เส้นโค้ง ขอไข่ เส้นหยัก คอควาย เส้นตรง ข้อสาม ภาพนี้เป็นเค้าโครงของภาพอะไร กอไก่ หนังสือ ขอไข่ ถุงเท้า คอควาย ดินสอ ข้อสี่ ภาพใดไม่มีส่วนประกอบของเส้นตรง กอไก่ ดอกไม้ ขอไข่ ทีวี คอควาย หนังสือ ข้อห้า ภาพใดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กอไก่ เสื้อ ขอไข่ ต้นไม้ คอควาย บ้าน ข้อหก ข้อใดมีรูปร่างเป็นรูปเลขาคณิต รูปวงกลม กอไก่ ดินสอ ขอไข่ ก้อนเมฆ คอควาย ดวงอาทิตย์ ข้อเจ็ด ภาพนี้เกิดจากรูปร่างในข้อใด กอไก่ รูปเลขาคณิต ขอไข่ รูปอินทรี คอควาย รูปอิสระ ข้อแปด ภาพในข้อใดเกิดจากรูปอิสระ กอไก่ ทะเล ขอไข่ คน คอควาย จดหมาย ข้อเก้า ข้อใดมีรูปร่างคล้ายกัน กอไก่ สมุด ใบไม้ ขอไข่ หน้าต่าง มะม่วง คอควาย เหรียญ ดวงอาทิตย์ ข้อสิบ อุปกรณ์ในข้อใดใช้วาดรูปร่าง กอไก่ ดินสอ ขอไข่ ยางลบ คอควาย ไม้บรรทัด เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำแบบทดสอบได้ถูกต้องใช่ไหมคะ สำหรับในครั้งต่อไปนะคะ ที่เราจะมาพบกัน คุณครูอ้นฝากให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์ การเรียนศิลปะให้พร้อมกันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูอ้นขอตัวไปให้คะแนนก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ